พอผมมันเริ่มยาวขนาดนี้มันต้องมีการเป็ดเนาะแล้วก็จะต้องมีการเป็ดอยู่ข้างเดียวนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆไม่เจอกันมาสักพักนะคะวันนี้มาเจอเพื่อนๆในวิดีโอใช้แล้วชอบประจำเดือนมีนาคมค่ะ ก็สำหรับเดือนนี้นะคะยังมีผลิตภัณฑ์ที่อยากจะพูดถึงไม่เยอะสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสแต่งหน้านะคะคือแต่งหน้าเนี่ยมีอยู่แต่ว่าแต่งตาเนี่ยไม่ค่อยได้แต่งเท่าไหร่นะคะเพราะว่ายุ่งมากเลยนะคะก็ anyway นะคะยังไงเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเดือนที่ผ่านมายิมใช้ตัวไหนไปบ้างแล้วก็ชอบนะคะตัวแรกเลยที่อยากจะพูดถึงนะคะเป็น2ตัวนี้ค่ะ คือในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยช่วงไหนที่ยิ้มแต่งตานะคะยิ้มจะชอบที่จะใช้แปรงตัวนี้นะคะจากยี่ห้อ ELF นะคะตัวนี้ชื่อ Professional Blending Eye Brush นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะแล้วก็ ยิ้มจะชอบใช้เขานะคะคู่กับตัวนี้ค่ะเป็น Eyeshadow ของยี่ห้อ ColourPop นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าสี Farah นะคะ วิธีที่ยิ้มชอบใช้ก็คือว่ายิ้มจะชอบใช้เขานะคะมาวน แบบนี้เลย นะ เสร็จแล้ว ยิ้มก็จะเอาไปเกลี่ยค่ะตรงประมาณช่วงของหางตานะคะเข้ามาเป็นในลักษณะของการทาแบบเป็นเบสนะคะแต่ว่าที่ยิ้มชอบเพราะยิ้มรู้สึกว่า เนื่องจากไอตัว ColourPop Eyeshadow เนี่ยเขามีลักษณะเป็นออกคล้ายๆกับกึ่งครีมกึ่ง powder นะคะยิ้มก็เลยรู้สึกว่าเขาให้ consistency ที่มันพอดีอ่ะมันไม่แฉะจนเกินไปมันไม่แข็งมันพอดีอ่ะแล้วมันง่ายนะคะ เนี่ยพอเวลายิ้มทามันจะออกมาเป็น <laughs> นะคะ อย่างเงี้ย เฮ้ยมันเป็นการ swatch ที่แบบ ดูแย่มาก <laughs> นะคะลักษณะของสีเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายดีนะคะก็เลยใช้แล้วก็ชอบมากเลยนะคะ ต่อมานะ อีกตัวหนึ่งที่แบบดูแล้วน่าเบื่อแต่ยิ้มใช้เลยรู้สึกว่ายิ้มประทับใจมากนะคะเป็น อายแชโดว์ของยี่ห้อ MAC นะคะตัวนี้ชื่อว่าสี Lyrical นะคะ คุณมันเป็นสีเบจธรรมดาธรรมดามากๆเลยนะคะตัวนี้จริงๆเลยเป็นเนื้อซาตินนะแต่ว่ายิ้มรู้สึกว่าสีเขาพอดีอ่ะแล้วก็เนื้อเขามีความนิ่มกำลังพอดีนะคะ ยิ้มก็จะชอบใช้เขาในการมา blend มาทำเป็นแบบว่าไอ้ transition color นะคะยิ้มรู้สึกว่ามันสวยพอดีอ่ะชอบ นะคะไม่มากและไม่น้อยจนเกินไป แล้วก็อายแชโดว์ตัวสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงนะคะจริงๆแล้วตัวนี้เคยพูดถึงแล้วแหละนะคะในวิดีโอใช้แล้วชอบแต่ว่าเป็น อายแชโดว์ของ MAC ที่รู้สึกว่าทุกครั้งที่ยิ้มใช้เนี่ยหยิบออกมาใช้ที่ไรยิ้มก็รู้สึกประทับใจทุกทีนะคะ ตัวนี้ชื่อสี Sumptuous Olive นะคะ ใน pan เนี่ยจะมีความดูเหมือนจะเขียวนะคะ แต่ว่าพอทาออกมาจริงๆแล้วเนี่ยเขายิ้มว่าเขาออกแนวสีน้ำตาลมากกว่านะคะ ออกน้ำตาลแบบ มีติ่งของความเขียวนิดๆนะคะ นิดเดียวจริงๆ เห็นหรือเปล่าเอ่ย คือต้องแบบสอบตกในการทำ live swatch ป่ะเนี่ย <laughs> ยิ้มจะ swatch ให้ดูอีกรอบ ฝั่งนี้แล้วกันนะ นี้ดีกว่าปะเนาะ เนี่ยค่ะ คือมันสวยอะเป็นอะไรที่ รู้สึกว่าเอามาทาแล้วมันให้ความดูมีมิติอะนะคะ แต่ว่าไม่มากจนเกินไปวันไหนแบบอยากแต่งหน้าสบายๆ เบื่อสีน้ำตาลแล้ว คิดว่าสีนี้นะคะ เป็นสีที่สวย เอาอีกรอบนะ ชื่อสี Sumptuous Olive นะคะ ต่อมานะคะ เป็นในส่วนของ blush on นะคะ ก็จริงๆ 2 ตัวนี้ยิมมี่มาตั้งนานแล้วแหละ แล้วก็ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยใช้ 2 ตัวนี้สลับกันไปสลับกันมาเยอะมากนะคะ ตัวแรกนะคะ เป็นสี นะคะ ตัวนี้เป็น blush on ของยี่ห้อ Burberry ค่ะ ซึ่งจริงๆ ยิ้มมีทั้งหมดอยู่ 5 สีนะคะ แล้วก็ยิ้มมีได้ทำเป็นวิดีโอ swatch ไปนะคะ ยิ้มจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างด้านล่างนะเพื่อนๆสนใจ อยากจะเห็น swatch ของทุกๆสีที่ยิ้มมีนะคะ โอเค แต่ว่าสีนี้นะคะ คือสี Blossom จะบอกว่าใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ใช้แล้ววางไม่ลงเลยจริงๆ เพราะว่ายิ้มรู้สึกว่าเขาให้ความเป็น summer อะนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยคือยิ้มชอบสี Tangerine ซึ่งยิ้มก็ยังชอบอยู่ แต่ว่า Tangerine เนี่ยมันจะออกสีแบบนวลๆแบบว่า muted อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าสีนี้เนี่ย มันมีความเป็น summer อยู่ในนั้นนะคะมันก็เลยแบบ เฮ้ยช่วงนี้อินสีนี้มากนะคะ ก็เลยใช้แล้วก็ชอบนะ นะคะ แล้วเขาเป็นอะไรที่ pigmentation ดีนะคะ blend ง่ายแล้วก็อยู่ติดทนทั้งวันนะ นั่นก็คือสี Blossom นะคะ เป็นเบอร์ 5 นะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะที่ใช้แล้วก็ชอบเป็นของ Burberry เหมือนกันขออภัยจริงๆ แต่ว่าคือมันใช้แล้วมันชอบจริงๆอะสีนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงถูกหรือไม่ ชื่อสี Hydrangea Pink นะคะ เป็นสีเบอร์ 10 แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าสีนี้นะคะ pigmentation เขาแน่นมากเดี๋ยวยิ้มจะ โชว์ให้ดู แต่แบบ ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์มัน pigmented มัน creamy นะคะ ทาลงไป แล้วมันแบบ blend ง่ายแล้วก็อยู่ติดทนทั้งวันนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเวลาที่ยิ้มทาเนี่ย ยิ้มเอาแปรงนะคะ ที่มันแบบว่า ไม่แน่นมากนะคะ แตะลงไปตรง blush on แล้วก็เอามาแตะตรงหลังมือก่อนด้วยนะ แล้วค่อยเอามาทาตรงแก้มนะคะ เพราะว่า pigmentation เขาเนี่ยจัดเต็มจริงๆ ดูดิ คือเป็นอะไรที่ถ้าตอนเช้าเนี่ยรีบๆนะคะแบบกะจะบอกว่าปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วจะไปเลยเนี่ยมันจะไม่ได้นะคะจะเป็นอะไรที่จะต้องระวังแต่ว่าส่วนของสี Blossom เนี่ยโอเคนะยิ้มรู้สึกว่ายิ้มไม่ต้องระวังมากนะคะ โอเคต่อมานะคะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับปากนะคะตัวแรกเลยเนี่ยเป็น matte lip จิ้มจุ่มค่ะเป็นของยี่ห้อ 4U2 นะคะตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Kiss Me Harder นะคะจริงๆยิ้มได้มา3สีและเหตุผลที่ยิ้มได้มา3สีเพราะว่าตอนนั้นที่ยิ้มกลับไปไทยอ่ะแล้วมีโอกาสได้ซื้อเนี่ยเขามีแค่3สีนั้นนะคะยิ้มไม่มีโอกาสได้เลือกสีอื่นแต่ว่าต้องโชคดีจริงๆว่า ใน3สีที่ยิ้มได้มาเนี่ย2สีที่ยิ้มรู้สึกว่ายิ้มทายิ้มชอบประทับใจมากๆนะคะในส่วนของสีเลยนะคือจะเป็นสีเบอร์3นะคะ Miss Single แล้วก็จะเป็นสีเบอร์5ตัวนี้ชื่อสี I'm in love นะคะก็ยิ้มมี่ทำเป็น lip swatch video เอาไว้นะคะถ้าเพื่อนๆอยากเห็นว่า แต่ละสีที่ยิ้มได้มาทาออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวยิ้มจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงข้างด้านล่างโดยรวมต้องบอกว่าใช้และชอบเพราะว่ามันบางเบานะคะทาแล้วสบายปากไม่ทำให้ปากยิ้มแห้งลอกนะคะแล้วก็เวลาที่เราเติมระหว่างวันเนี่ย เขามีความ คือไอ้สีใหม่ที่เราทาลงไปอ่ะที่เราเติมอ่ะมันดูกลืนลงไปกับสีที่เราทาก่อนไปแล้วนะคะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าตัวนี้เนี่ยมีความเนื้อเขาบางนิดนึงนะคะบางในที่นี้หมายความว่าเวลาที่ยิ้มทาเนี่ยแล้วยิ้ม ทำอย่างเงี้ยนะคะดึงออกมาเนี่ยถ้ายิ้มทาไปเลยปื้ดเดียวทั่วปากยิ้มยังจะเห็นริมฝีปากของยิ้มโผล่ออกมาอยู่นะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรคือยิ้มก็จิ้มลงไปอีกรอบนะคะแล้วก็เอาเนื้อผลิตภัณฑ์มานิดเดียวนะคะแล้วเอามาทาซ้ำเนี่ยคือมันก็ดูดีนะคะก็โอเคไม่มีปัญหา ต่อมานะคะเป็น lip pencil ค่ะจากยี่ห้อ ColourPop นะคะตัวนี้ชื่อว่าสี Lady ต้องบอกว่าเฮ้ยวันนั้นเราทาแล้ว <laughs> เราจะ swatch ยังไง แล้วมันอยู่ติดทนทั้งวันจริงๆดูเห็นความครีมมี่ของเขาปะ คือเขาอยู่ติดทนทั้งวันแล้วแบบว่าไม่มีอาการแบบ feather ออกมาคือเราทาลงไปอยู่บนปากมันก็อยู่บนปากมันไม่มีการเลอะออกมาเลยอะ่ะมัน รู้สึกว่าใช้แล้วดีประทับใจมากนะคะจริงๆ Lip Pencil ของ ColourPop เนี่ยเป็นอะไรที่ยิมชอบอยู่แล้วนะคะอยู่ใน favorite ประจำปีของยิมด้วยนะเพราะยิมรู้สึกว่าเขาถูกอะแล้วเขาใช้ดีนะคะแล้วก็มีสีให้เลือกเยอะมาก ก็เลยชอบนะคะแนะนำนะใครหาซื้อตัวนี้มาทดลองได้นะคะลองดูนะไม่จำเป็นต้องเป็นสีนี้ก็ได้นะคะสีอื่นๆก็มีสวยๆให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ โอเคผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายนะคะที่ยิ้มใช้แล้วก็ชอบ เป็นตัวนี้ค่ะจาก Studio Makeup นะคะเป็น Smooth Color Lip Crayon นะคะตัวนี้ชื่อสี Champagne ตัวนี้ทางแบรนด์เขาให้มานะคะเขาไม่รู้จักยิ้มหรอกแต่ว่า <laughs> พอดียิ้มมีโอกาสไปเมกะบางนานะคะแล้วก็ คุณสาลี่เนาะเขาช่วย ประสานงานให้นะคะ ก็เลยมีโอกาสได้เป็นผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อนี้มาทดลอง ก็จริงๆในกล่องได้มาหลายชิ้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มันใช้แล้วมันติดมือที่สุดนะคะ ตัวอื่นยิ้มยังไม่มีโอกาสได้ทดลองใช้อย่างเต็มที่เนาะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอได้ทดลองใช้ไปแล้วอะ ยิ้มก็ คือมันติดอยู่ในกระเป๋านะคะ ด้วยความที่ อย่างที่บอกไปเนาะช่วงนึงที่ผ่านมานี้ไม่ค่อยได้แต่งหน้าสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือมีการไม่ได้แต่งตา ก็คือมีการลงรองพื้นบ้าง แล้วก็มีการทา blush on บ้างทีนี้ยิ้มก็เลยอยากได้ลิปสติกที่มันทาแล้วมันง่าย มันสวยดูเป็นธรรมชาตินะคะ ยิ้มรู้สึกว่าตัวนี้ตอบโจทย์ ตัวนี้คือสีลิปสติกที่ยิ้มทาอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ เนี่ย มันแบบมันรู้สึกง่ายดี เรารู้สึกว่าเราสามารถเติม ตอนไหนก็ได้อะโดยที่ไม่ต้องระวังมากนะคะ ก็ยิ้มไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขามีสาขาไหนบ้างนะคะ แต่เท่าที่ยิ้มทราบคือเขามีอยู่ที่ EVEANDBOY ที่เมกะบางนานะคะ ก็ใครอยู่แถวนั้นลองไปดูนะ รู้สึกว่าใช้ง่ายดีนะคะ โอเคค่ะ นั่นก็เป็นทั้งหมดแล้วนะคะ ของผลิตภัณฑ์ที่ยิ้มใช้แล้วก็ชอบในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ยังไงหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ชอบวิดีโอนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์ด้วยค่ะ แล้วก็เอาไว้เราเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ